ศิลปินขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับ ก็3ท่านแรกเนี่ยต้องขอเอ่ยว่าอาจารย์
เหรอ
นะอาจารย์เลยอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีนะครับ
พอได้
อาจารย์นิติพงษ์หอนาค อาจารย์เจี๊ยบวัชระปานเอี่ยม คุณโก้มิสเตอร์แซกแมนครับเรียนเชิญครับ คุณโป่งหินเหล็กไฟ คุณรัตเกล้าอมรดิตนะครับ คุณเบนชลาทิศคุณบีพีรพัฒน์คุณนินายาลินดาบุญนาคนะครับ ยังมีอีกครับ นีโน่มาริยางนีโน่เมธานีนะครับ คุณนัทศักดาธรคุณโป้โยคีเพลย์บอย คุณโอดูบดู เชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ เยอะดีไหมครับ
มาเชิญเลยครับ
เชิญครับเยอะดีไหมครับ
เยอะนะเนี่ยเวทีก็เล็กเล็ก โอ้โห
เวลาเล่นมันไม่ได้ออกมาพร้อมกันหมดกนกไม่ต้องกลัว
นี่ถ้าเกิดมา50คนก็แบบ
ทีละคน
อุ้ย
อ่ะเชิญครับ
พี
พี่ขออนุญาตอยู่เป็นพิธีกรด้วยกัน
่ แตงอยากจะคุยกับใครเป็นพิเศษ
ความจริงอยากคุยทุกคน สัมภาษณ์คือเลือกที่มาก่อนอย่างกลุ่มเฉลียงก็คือคุณนิติพงษ์หอนาคกับคุณเจี๊ยบเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้ว
แยกกันไม่ออกเลย
แยกกันไม่ออกความจริงอยากให้แยกกันมานานแล้วครับแต่ว่าประชาชนเขาคิดว่าอยู่ร่วมกันก็จะต้องเชิญมาด้วย
เลยประชาชนขอร้อง
เขาคิดว่าดีอะฮะ
พี่ดีพูดอะไรสักหน่อยไหมพี่
เสียไม่ได้
อะไรเสียไหม
มัน ยังไงมันโดนบังคับเพราะว่าความเป็นเพื่อนมันค้ำคอ แล้วมาดูซิมีให้เกียรติให้อะไรกันไหมไม่มี ย่ำยี
เ
โอเคเจี๊ยบ
วลาถ่ายสปอตนะเขาก็ต้องมีศิลปินพูดถึงโฮสต์คือผมเนี่ย
ถูกต้อง
รู้สึกยังไงบ้างที่เป็นแขกรับเชิญให้กับคุณภูสิทธิ์ไร้ทอง
ถูกต้อง
สำหรับกลุ่มนี้ผมห้ามพูด
เพราะว่าพูดไปแล้วมันจะเสีย
พูดมันจะเสียมันไม่มี ดีเขาบอกว่าก็ดีใจนะครับคุณภูสิทธิ์ไร้ทองก็เป็นคลื่นลูกใหม่ของวงการ
ขอให้ช่วยกันส่งเสริมด้วย
โอ้โห
อนาคตไกล
ออกแนวเหน็บแนม
มันควรไหมล่ะ
โอ้โห โอ้พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
ครับ
พี่เจี๊ยบพูดได้ไหมเนี่ย
เอาไว้สุดท้ายดีกว่าเวลาได้ จองเขาไว้ถึงกี่ทุ่มอ่ะ
นิดเดียวกี่ทุ่มอะไรอ่ะ
อ้าว ก็อยากให้คอนเสิร์ตพูดน้อยก็ได้พูดวันนี้ไปเยอะๆ
พูดทั้งน้อยที่นี่และน้อยที่คอนเสิร์ตด้วยพี่
ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เหมือนดี้อะครับก็เพื่อนชวน แต่ไม่น่าเชื่อผมอยู่ใกล้เขามากเลยเดินผ่านห้องเขาทุกวันเพราะทำงานที่บริษัททีวีทันเดอร์ด้วยนะครับก็ไปช่วยทำละคร ให้เขาจ้างอยู่เรื่อยๆครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่า เดินผ่านทุกวันไม่รู้เลยว่ามันเล่นเมื่อไหร่
ไม่บอกเลยแหละฮะ
ไม่มีใครบอก
คือ มันเป็นความผิดของผมเองที่ปล่อยให้เพื่อนโง่ได้ขนาดนี้
ไม่น่าเชื่อ
ทำไม host ทำอย่างนี้
ต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยครับ
คือทีมงานเขาก็เฮ้ยมันสนิทกันเดี๋ยว คงรู้แล้วล่ะ
เมื่อไหร่ก็ได้มั้ง
ไม่ใช่ประมาณว่ารู้ยังไงก็ต้องรู้เป็นเพื่อนยังไงว่าไม่รู้กัน
แต่ไม่เคยบอก
ก็ไม่รู้เราก็ทำงานไปเรื่อยๆก็ลงคิวไว้ ไปถ่ายหนังบุญชูที่เชียงราย
อ๋อ
แต่งโทรมาเฮ้ยไม่ได้นะเจี๊ยบทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ทำไงไม่ได้
<laughs> ไปถ่ายหนังไม่ได้ใช่ไหม
ผมก็เลยไม่รู้จะเอาอันไหนไว้ก่อนไว้หลังเพราะอีกอันเนี่ย หนังเนี่ยผู้กำกับตายไปแล้วใช่ไหม ก็รออยู่ว่าคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ว่าเจ้าของคอนเสิร์ตมันจะ
<laughs> โอ้โห ก็แสดงว่าเพิ่งรู้ตอนนั้นว่าพี่แต่งห้ามไปเชียงราย
ครับ ก็
ตกลงใครผิด ขอคำเดียวแหละ
ผมนี่แหละผิด
ให้มันสำนึกบ้าง รู้มาว่าไอ้แตกมันนินทาไปว่าไงบ้าง
คนละ ไม่รู้บ้าถ้ารู้ว่านินทาเขาเรียกว่าด่าซึ่งหน้าถ้านินทามันต้องไม่รู้เว้ย นินทาว่าอะไร
ลืมไปแล้ว บอกว่าไงนะดิ
ออกอากาศไม่ได้ก็แล้วกัน
คนต่อไปก็มาครับสุดท้ายก็ต้องมานะครับ เพื่อเพื่อนเพื่องานดนตรีที่เรารักด้วย
ครับ
นี
ต้องแยก่ให้ออก
เริ่มดีแล้ว
ครับ
เริ่มดีนะ
เริ่มดีเพื่อดนตรีที่เรารัก
เอา อาจารย์